สวัสดีครับพบกับ 1theTOKU นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับ ที่ช่อง YouTube ผมเนี่ยได้พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับกฎทางด้านชุมชนของ YouTube 1theTOKU นะครับ ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งเพราะว่าช่อง YouTube 1theTOKU ของเรานะครับ มีเนื้อหาที่โดดเด่นและความสนใจมากขึ้น และก็ เริ่มพัฒนาของช่องมากยิ่งขึ้น สู่ระดับใหม่นะครับ ก่อนที่ผมจะมีการเปิดสร้างรายได้ YouTube นั้นเดี๋ยวผมจะมี วิจัยนิดนึงครับกฎทางด้านชุมชนนะครับ เกี่ยวกับ YouTube ของเรานะครับ ซึ่งเป็น YouTube ที่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับทางด้านชุมชน มีหลายอย่างนะครับ ซึ่งจะมีกฎต่างๆ มากมาย ผมได้มีการศึกษามานะครับผม ฉะนั้นช่อง YouTube 1theTOKU ของเราได้รับผ่านการกฎทางด้านชุมชนครับสำหรับคนที่จะทำกฎนี้ครับ อย่างเช่นกฎต่างๆ มากมาย เรามาดูวิเคราะห์กันนะครับผม เช่น เรื่องของการทำคลิปวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอครับ อย่างเช่นนี้นะครับผม ในวิดีโอต่างๆ และมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นสำหรับการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ข้อห้ามต่างๆใน YouTube สำหรับของผมเองอย่างเช่น ห้ามสูบบุหรี่ในวิดีโอ ห้ามโชว์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารหรือว่าการใช้ความรุนแรงหรืออุบัติเหตุต่างๆ มากมาย โชว์สินค้าไม่ตรงปกหรือว่าโชว์เงินสดให้คนอื่นเห็น และการหลอกลวงประชาชนนะครับ ซึ่งข้อห้าม YouTube ก็คือ มี 7 ข้อห้ามมีอะไรกันบ้างครับ คือ 1. ห้ามทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง 2. ห้ามถ่ายคลิปที่เกี่ยวกับการเลือดอะไรต่างๆ มากมายครับ ข้อ 3 ก็คือ ห้ามถ่ายภาพหรือวิดีโอที่เกี่ยวกับคนพิการต่างๆ ไม่ได้เป็นคนพิการแบบไหนนะครับ ก็ห้ามถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube และกฎชุมชนด้วย ข้อ 4 คือ ห้ามถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเงินสดต่างๆ หรือเงินทอง เพราะหาว่าช่องเราเนี่ยมันรวยนะครับ เพราะมันผิดกฎชุมชนและไม่สามารถสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ยังมีข้อพิเศษต่างๆ ก็คือ ห้ามถ่ายรูปศพ ห้ามถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับงานศพโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันผิดกฎชุมชนของ YouTube เพราะถือว่าช่องเราไม่ได้คุณภาพ แล้วก็ต่อมาคือข้อห้ามต่างคือ ห้ามถ่ายคลิปตัดต่อวิดีโอที่ไม่ได้คุณภาพในวิดีโอ YouTube นะครับผม เพราะทำให้คลิปวิดีโอนั้นมีความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้ผม ได้รับแจ้งมามากมายเลยครับ และมีข้อห้ามพิเศษก็คือ ห้ามโพสต์คลิปวิดีโอเนื้อหาที่มีความละเอียดอ่อนอย่างเช่น โพสต์คลิปวิดีโอแจกของรางวัลเพื่อการหลอกลวงประชาชนและเรียกยอดวิวเยอะนะครับ รวมไปถึงห้ามถ่ายคลิปวิดีโอคนอื่น หรือถ่ายรูปคนอื่นไปลงโซเชียลมีเดียหรือ YouTube ของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อห้าม YouTube บางส่วนคือ เพราะว่ามีกฎหมายก็คือเรื่องการคุ้มครองส่วนบุคคล ตอนนี้ช่อง YouTube เราจะไม่จะเก็บจดจำไปหน้านะครับผม และบางวิดีโอนะครับได้รับการคุ้มครองส่วนบุคคลอยู่มี หลายประเทศนะครับ มีทั้งในสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย ซึ่งเป็นประเทศที่กำหนดเนี่ยมีกฎหมายเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ สำหรับผมคิดว่าผมจะต้องทำเนื้อหาแนวใหม่มากกว่าเดิมในอนาคตข้างหน้าด้วยครับสำหรับเรื่องการเปิดสร้างรายได้ YouTube นะครับ ที่ผมคิดว่าผมอยากจะมีบ้านใหม่ในอนาคตไม่รู้ว่ามันมีกี่ปี ผมก็อยากจะมีเงินนะครับ ไม่ใช่ไม่มี มีเงินเอาไว้ซื้อบ้านอะไรประมาณนี้ครับ และจะดูความวิจัยนิดนึงสำหรับคุณยอดผู้ติดตาม มากกว่า 1 คนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีขั้นต่ำนะครับ ยังสามารถพัฒนาของช่อง YouTube แต่ต้องมีจำนวนคลิปหลักก็คือประมาณ 10 วิดีโอบางช่วงนะครับ ส่วนช่อง YouTube มีคนติดตาม 10 คนแบบไม่มีขั้นต่ำ ซึ่งมีบางคลิปวิดีโอนะครับ ที่มีเนื้อหาความแตกต่างกันครับ เพื่อสามารถที่จะยอดสถิติของ YouTube ในคลิปวิดีโอของตัวเองได้ ยอดผู้ติดตาม 100 คนแบบไม่มีขั้นต่ำ ตอนนี้บางคลิปไม่สามารถสร้างรายได้ ไม่ใช่ว่าจะผิดกฎนะครับ แต่ว่ายังสามารถสร้างรายได้ หรือเปล่า อันนี้คือยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรอผ่านกฎและต้องมีจำนวนชั่วโมง ในคลิป แต่ยังสามารถที่จะเปลี่ยน URL ของช่องได้อีกด้วย ส่วน สิ่งที่ติดตาม 100 คนก็คือ อยากจะซื้อสินค้าอะไรตามราคาที่กำหนดตามจำนวนคนติดตามเป็นหลักร้อยได้ ยอดผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ 1,000 คน 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ 240,000 นาทีครับ ทางช่องเราครับก็จะมีการเปิดสร้างรายได้และมีโฆษณาขึ้น ประมาณนั้นนะครับผม และผมสามารถซื้อสินค้าของมือสองแบบราคาแพงๆได้อย่างเช่นชิ้นละ 1,000 อะไรประมาณนี้นะครับ และยังไม่พอนะครับ ยังสามารถต่อสัญญากับแอปพลิเคชันต่างๆ ประมาณ 7 ปีได้ด้วย แต่ถ้าเป็นติดตาม 100 คนผมว่าสัญญาแค่แอปพลิเคชัน 2 ปี 6 เดือนนะครับ ฉะนั้นคนติดตาม 1,000 คนสามารถต่อสัญญาแอปพลิเคชันได้สูงสุด 7 ปีเหมือนกันครับ ส่วนสำหรับยอดผู้ติดตามประมาณ 10,000 คนนะครับ ผมก็สามารถซื้อของอะไรแพงๆในห้างสรรพสินค้าได้ นะครับ ถ้าช่องผมมีคนติดตาม 10,000 คน ผมก็ซื้อของอะไรแพงๆได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถยอดการชมและวิดีโอต่างๆ มากมายอีกด้วยครับ ซื้อของแพงๆได้ อยากได้อะไรก็ซื้อแปลงเป็นของแพงๆได้ด้วย ยอดผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะครับ ผมอยากได้อะไรที่ผมอยากได้คือ เช่น รถยนต์ บ้านน็อกดาวน์แล้วก็ iPhone อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่ของอยากได้จะมีจำนวนจำกัดแค่บ้านน็อกดาวน์แล้วก็ iPhone ครับ แต่ของมันไม่จำกัดก็คือพวกรถยนต์รถกระบะ เอาแค่รถกระบะหรือรถบ้านอะไรประมาณนี้ ส่วนยอดผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนนะครับ ก็จะได้บ้านไม่ต้องเช่าอะไรแล้ว ซื้อบ้านไปเลยราคาเป็นล้านนะครับ ถ้าติดตามช่องผม 1 ล้านคนนะครับ ผมก็อยากจะได้บ้านดีๆด้วย บ้าน 3 ชั้น 2 ชั้นอะไรก็ว่ากันไป มีหลายห้องเอามาจัดเก็บกันสบายๆครับ ผมอยากจะมีช่อง YouTube ติดตาม 1 ล้านคนเหมือนกันครับ จะได้มีการเปิดสร้างรายได้ และกฎต่างๆมากมายอีกเพียบนะครับผม ส่วนสำหรับกฎต่างๆในการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ผมก็ต้องพัฒนาเก่งขึ้นครับ ส่วนถ้าใครที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ อย่างเช่น ช่อง YouTube ที่มีคนติดตามขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 และ 10,000 คน และช่อง YouTube ที่มีคนติดตามมากกว่า 100,000 ถึง 1 ล้านคน ผมต้องพยายามสู้ต่อไปนะครับผมสู้ต่อไปดีที่สุดครับ ผมได้รับผ่านการกฎทางด้านชุมชนของ YouTube อย่างเป็นทางการด้วยครับ แล้วถ้าใครที่มีอะไรอยากจะคุยกับผมเนี่ย มาพิมพ์คอมเมนต์กับเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ โชคดีนะครับผม